ถึงเก้า
กราบนมัสการครับผม
ค่ะ
จะเล่นพอเก้าหกมันปุ๊บถือเก้า <laughs> วิ่งเก้าเนาะ
วิ่งเก้า
อ่า
ปาน
วัดเบิ่งเก้าตัวนี้บ่ทันเฮ็ดทำบ่ทันเฮ็ดทำ
เก้า
บน
อ๋อ วิ่งหกกับเจ็ดงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วปูให้หกกับเจ็ด
นั่นแหละ นี่หกกับเจ็ดวิ่งหกกับเจ็ดนี่หาใส่เอามันบ่ผิดจักเที่ยนี่ยาวปูออกมาใส่นี่หน่อยพ่อได้เบิ่งมาใส่ซุมนี้
อืม ค่ะ
<laughs> บ่ทันผิดเที่ยมันสูตรนี่
ค่ะ
เก้ากับศูนย์บัด
วันนี้เก้ากับศูนย์นี่บนหรือล่างค่ะ
บน
บนอย่างเดียว
บนอย่างเดียวศูนย์เนี่ยปูมักศูนย์มันบ่ท่านเห็นเลขเห็นเลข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 ล่างมันมาหกเด้อ
ค่ะ หืม
สี่หก
เอาละ
โอ้โอ้ปูจับคู่ให้
ล่างล่าง
ปูให้แล้ว
สี่หกรถตัวเดียวรถปดรถ
ปาด
หกท้าย
โอ้หกถ่ายพร้อม
หกท้ายซ้ำ
ล่างวิ่งหก
เห็นบ่ว่าหาหากับเก่าเนอะ
ค่ะ
เลขล่างปูเอาหากับเก่าปูไปเอาหารถ <laughs> มันไปออกเก่าทั้งบนทั้งล่างโอ้
หกหลักยังกระปัว
หกหลังหน่วย
หลักหน่วย
สี่หกเน้นเน้นตัวเดียว <laughs> เลขล่าง
หก
บ่ทัน
วิ่งหก
วิ่งหก
หกหลักหน่วยเนาะ
หกหลักหน่วยเด้อหกหลักหน่วย
เขียนให้ FC มันพร้อมมันนะ
บ่เขียนเลย
เพราะว่ามันของหนูมันสิมีเลขดับเลขหยังอยู่ให้กระเจ้านั่นนะ
หาหาหาแถวเด้อผู้ให้หกตัวเดียววิ่งหก
ค่ะ
จะปู
สี่หกตัวเดียวไม่ต้องกลับ
จะปู
ไม่ต้องกลับสี่หก เน้นเน้น
อ่ามันใจคักแกปู
ข้ามันบ่มานำกันที่ปูปูถือเก้าหนึ่งอยู่เด้หันล่างอะ
เอ้า
โอ้
ปูยังถืออยู่บ่
เอาบ่แล้วบ่ปูหวาปูเสี่ยวหวาปูมักบ่นหลายก่อนมาบ่นหลายแห้งแหม่เก้านะ
ค่ะ อ๋อ
มันมันทั้งล่างน้ำอีกบาดโอ้ยมันบ่ได้ซ้ำยังว่าปูเอา
อาญะเลยตี
ยังว่าปูไปเอาหารตัวเห็นบ่ <laughs> หาหาหากับเก้ามาหนึ่งตัว
ค่ะ
ล่างมันก็ปูแปลวหาเนาะ
ค่ะ
บนก็ดีนี่แหละปูเฮ็ดมาไว้นี่ปูเฮ็ดพร้อมบน
ปูเน้นหยังเนี่ย เน้นศูนย์
ศูนย์แหละศูนย์แหละบนศูนย์เลย
โอ้บน โอ้เก้ากับศูนย์
เก้ากับศูนย์เลยไผมักเอาก็เอามา
ค่ะ
<laughs> เหมือนมางกันเก้ากับศูนย์คือเก้าละวันหกกับเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
เก้ากับศูนย์บน
ค่ะว้าเขาไปวิ่งในในเนาะวิ่งกันหกวิ่งเก่าเนาะ
ว้ายเขาเจ้าวิ่งละได้หลายเด้อเขาเจ้าวิ่งได้หลายเด้อเก่าเด้อ
ว้า วิ่งเก่าถูกสองล้าน
นี่นี่มันบ่ยบ่มันหน่อยเด้อสองเที่ยแล้วเด้อ
สามล้านนะ งั้นบ่ค่ะ
นี่เก่าเก่านี่แหละเก่านี่
เอาจากกู้นี่บ่ไป
ว้ายเขาเขาเจ้าก็มีคือกัน
ค่ะ
เขาเจ้าก็ได้คือกัน มันมันมาเข้ากัน
ค่ะ อืม ตัวเดียวเลยสี่หกว่าซานปูว่า
สี่หกตัวเดียวหกหลักหน่วยได้ไปหาใส่หาใส่เลขล่างหกท้าย
หกท้าย
เอาบนจับคู่บนเด้ปู จับคู่บนเด้
บน บนผู้ก็เจ็ดศูนย์แล้ว
โอ้
โอ้
เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
เจ็ดศูนย์
โอ้เจ็ดศูนย์แปด
ศูนย์เด้อ
เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ลักเก้าเดี๋ยวปูบ่จับบ่
เฮ้ยหวานออกดูก่อน
โอ้ปูหวานออกดู
เอาบ่จับลักเก้าให้เพิ่นนำบ่
ออกดูผลทางสองเทียนมาปูออกสองเทียนหรือเก่าเนาะ
เอาบัดหามันมารอบสามได้ได้ยินว่าสิสามงวดผู้นี้ล่ะ
โอ้ขันมาอีกบันโอ้โคตรเลยเว้ย
อืม
ว่าหันปูก็มักเก่าแห้งเลย
ค่ะ
โอ้ยมันต้องมาอีกแล้วมักเก่าแห้งเป็น
ค่ะ
เอาไปใส่หกเลยเลยสะดวกเนี่ยเนี่ย
ก็เลยได้หกเก้าหกตีปู
เอาไปใส่บ่
เก่าเจ็ดบ่แล้วนี่แม่โอ้ยเสียดายแห้งชื่อหลายสมดิ
โอ้ ค่ะ
โอ้ยบอกมามีส่วนนั้นเนี่ยมันไปหอดมือ
ค่ะ
เอา
ปูไก่คู่เก่าเด้อ
เอาเอา
ฮะฮอดมือกะ
คู่เก่า หอดมือออกกันให้คู่นี้คือเก่าปู
ยังเก่าดิครับปู
อืม
เอาเอาปูปูเก่าปูเอาหยังมาใส่ปู
เอายังใส่
ว่าจะมาดูถึงว่าเก่านะ
เก้าเก้ายังระบาดนี่
โอ้ยโอ้ยปูบ่มักไปแล้ว มันออกมาดูกด
โอ้ปูบ่มัก โอ้ยตุแต่ว่าส่วนมาก แต่ว่าส่วนมากตัวปูบ่มักนี่มันมาเอาอีเลียนเดา
ว่าหันปูกับมาหกนี่แหล้วว่า
เนาะมันออกเป็นเก่า
โอ้ยออก โอ้ยเลขหกกับหัวบ่หกหกเจ็ดเอาอยู่ดิหกเจ็ดปูซื้ออยู่ดิ
เห็นบ่
ค่ะ
หกเจ็ดเฮ้ยมันกลับเป็นเก่าซะมันขึ้นตัวบอมอันนี่ว่าฉันตัวนี้ตั้งหากมันมาในหกเจ็ดนะโอ้ย
เห็นบ่ว่าอัน16พฤศจิกางวด90ปูบ่มักเห็นบ่
เป็นไงออกซ้ำ
โอ้ยเพิ่นให้เพิ่นให้อัน95
ค่ะ
เลขสามตัวนั่นปูให้ 095นะ
โอ้ สูตรสองตัวนี่ถือดีดีเด่นเนี่ยปูประกันดูแล้วคันบ่มีสองตัวบ่ถือเลย
โอ้ปูประกาศเลยคันบ่มีสองตัวนี่
นี่สองตัวบ่ถือจะร้อนเนาะบ่เฮ็ดมานี่บ่ทันปีเสียไหมอืมสองตัวมาตัวนี่บนนี่
ค่ะ
มาโง่มากงวดนี้ละศูนย์บัดนี้เนาะปูเนาะโง่มากแล้วศูนย์เอาใส่ปูมาครบบนเด้
หมอยปูบ่ทันเฮ็ดซ้ำบ่ทันเฮ็ด
ยังบ่เฮ็ดบ่ บ่จากได้มาครบบนนะแล้ว
อันนี้ก็ต้องวดเลยดิ
โอ้ยทำนี่ล่ะพอละ
อันนี้ก็ต้องวด
โอ้ปูว่าเอาซ้ำนี่ล่ะว่าซั่น
ซ้ำนี่ก็ถึกแล้วซ้ำนี่ก็ถึกแล้วไผไผอยากถือก็หาใส่เอานี่ผู้ให้หกตัวเดียวท้ายล่าง
ค่ะ ค่ะ
บ่อันมาครบบนของปูนบ่เคยผ่านนะ
นะฮะเอา
FC อยากได้แต่มาครบบนน่ะนะปู
โอ้ย
มันบ่เคยหลุดแหม
ปูท่านเฮ็ด
รอก่อนให้ปูเฮ็ดก่อน
นี่ล่ะ
อืม
เขาจะมาติดตามให้
บ่เฮ็ดก่อน
FC อีกที่หนึ่ง
ยังเอาอีก นี่ไผอยากถือก็ไปเอาเลยนะรูดหกท้าย
อ่าฮะ
ล่างอย่างเดียว
FC หลาย ๆ ต้องการแต่มาครบบนอย่างเดียว
เอาเป็นมัก โอ้ย
เพราะว่าผู้จับ ผู้จับคู่หัวตะหลุดงวดงวดมื้อหนึงงวดเดียว
โอ้ย
แม่นบ่
งวดก่อนก็เข้าเด้090ของปูน่ะ
โอ้
เก่าสุดเนี่ยๆโอ้คนถือหลายตัว
ค่ะ
ยืนหันละจับจับเอาสะดอก
ค่ะ
ปูก็เว้าเต็มปาก จับเอาหมุนเอาอันปูให้
อยู่หันบ่หนีบ่หนีไปไสฮอดมื้อนี้ก็ฮอดมื้อออกอีกนี่หกท้ายล่าง
โอ้ เขียนละเอียดดีแท้ว่า
ไม่เอาละเอียดเลยดิ FC เพิ่นจิตนั่นเนาะ
เขียนละเอียดดีแท้เบิ่งนำแน่สันอันนี้บ่อันนี้ว่า อันนี้บ่ได้เขียนได้ว่า
บ่มันเวลาเขาสิไปสรุปเด้เขาสิได้เว้าถูกนำ
ว่าว่าหกหลักหน่วย
หกหลักหน่วยไม่ต้องกลับเลย แต่ว่าปูจับให้แต่สี่หก
นั่นไม่ต้องกลับเลย เออให้ที่หกตัวเดียวปัว
นอกหันผู้ใด ก็คือหกรูดได้เลย รูดหกไทย
คือคือสูตรตัวเดียวได้สี่ห้าก้อนได้เก้านี่ก็ได้
ค่ะ
มันมาเทั้งบนเทั้งล่างเก้า
อ๋อ ค่ะ
ออกมาเก้าหนึ่งโอ้ <laughs> ปุจะได้
ปูรับประกันมาแท้ซื้อซ้ำนี้ก็ถูกแล้วปูว่า
สี่หกหลอด
ลอตเตอรี่ไว้เลย FC เนาะฮะเนาะบัดหามันโอ้ยมันก็สิเลขงามอยู่เด้
เออเอา ลอตเตอรี่ไปด้วยสี่หกสี่หก
เนาะ สี่หกเลยฝากจับจองลอตเตอรี่ไว้เด้อเก้าปูบ่จับให้
ปูบ่มัก
บ่
อ่าแต่ว่าปูจับแต่ศูนย์ให้คือเจ็ดศูนย์กับแปดศูนย์เท่านั้น
เท่านั้นผู้ออกเท่านั้นเด้อ
เดี๋ยวไอ้ชุดอันชุดอันนั้นเนี่ยปูชุดอันนั้นเนี่ยค่ะ ชุดอันเลขยังเกาะเลขครบ
อันมาครบบน
มาครบบนน่ะ
บ่ท่านบ่ปูท่านเฮ็ด
ปูว่าเนี่ย
ยังมันได้เฮ็ด
จักจุด บ่ท่านเฮ็ดจักอันเลย
เดี๋ยวปูเฮ็ดเราจะมาติดตามให้ FC อีกเที่ยหนึง
ให้เออให้พี่น้องมันรอกัน
เนาะรอไปก่อน
เพราะว่า FC เพิ่น
เอานี่ซ้ำนี่ก็ถือแล้วนี่ไปซื้อเอารถลอตเตอรี่นี่46 นี่
ค่ะสี่หกซื้อซ้ำนี่ก็ถือ
ลอตเตอรี่ไว้46ว่าหัน91ทั้งบนทั้งล่างเก่าโอ้บ่ปูเท่าใดอยู่
ค่ะ เอาซื้อน้ำปูนี่แหละตัวเดียวนึงเน้นๆข้างล่างลอตเตอรี่
มันไผมักจะได้ก็จับไปใส่หกหลุดหกท้ายล่าง
หกถ่ายล่าง
เอาสี่หกขนาดเนาะน้ำปูนี่แหละตัวเดียวหนึ่งไหมเฮ็ดทานด้วยเนาะ
ตัวเดียวคู่เดียว
เออแม่นอยู่
ให้ซื้ออีดีเด้อให้ซื้ออีดีนี่
เนาะ
แม่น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 
ค่ะ
สี่หกตัวเดียวสูตร
เอา
สูตรได้ตัวเดียวนี่สี่ว่าหันได้เก้านี่
ค่ะ ลอตเตอรี่มาเฮากลับไปจับจองลอตเตอรี่ไว้แล้วเด้อ FC เด้อ
นี่ว่าปูจับเอาสี่มาใส่หกตัวนี้ล่ะ
อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอตามปูเว้าเด้อ
อ่ะ ค่ะเอา
ฟังปูบรรยายคักแล้วล่ะ
อ่ะเฮ็ดทันด้วย
บ่ได้อ่านแล้วเลขสองตัวนี่
ฮอด
ว่า
ฮอดมือออกก็ได้คู่เก่านั่นเด้อ
ค่ะบ่เปลี่ยนบ่
ว่าได้เปลี่ยนเลย
แต่ว่าสิมาตาม
มันแล้วแล้วเออ
ปูบ่เปลี่ยนแต่ว่าสิมาเอาเลขชุดครบ
เออบ่เปลี่ยน เออเออมาเอา
ให้ FC แล้วปูเด้อ
นั่นแหละ
ค่ะ
โอ้ขี้เข่าของปูอยู่ดีเลขงาม
มันมีสีน้ำติ
มันมีงาม
อืม
ไง
โอ้ที
โหงามอยู่
ทีมาแล้วมีแต่บ่อยากหนีดิที
แม่นแต่สีก็มีอยู่มันเหลื่อม
เห็นบ่
สองอัน
ทีมาแล้วมันบ่อยากหนีดิที
นี่ล็อกนี่ก็บ่รู้เคยหลุด
หนึ่งสี่อยู่หั่นเห็น
สีโลด
มีส่วนอยู่
บ่
แต่ว่าเพิ่นว่าสีดับล่างในสูตรแผ่น
อืม
แต่เฮาขึ้นบนก็ได้
เออ ไปใช้ก็ได้
แต่ว่าก็บ่แน่ดอกว่า
เนาะ
สองรอบหนึง
แม่นอยู่
ยังบ่ทันได้เบิ่งแนวทาง เอาตามนี้กันแล้วกันท่านผู้ชม ของปูสามแปดนะคะงวดที่สิบหกพฤศจิธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกปูประกันมาแท้ซ้ำนี่ก็ถูกแล้วนะคะ มาผู้ใดมาผู้ใดมาก็ให้ตัวเก่านี่แหละสรุปแล้วก็เบิ่งที่ช่องเดือสกาว
ตัวเก่านี่แหละตัวเดียว
channel แล้วก็ซองเพชรพารวยเด้อค่ะเด้อนะคะ วิ่ง 9 กับ 0 เน้นไปที่ 0 ก็จะมี 70 80 วิ่งล่าง 6 หลักหน่วย 6 ท้าย ถ้า FC ชอบของปู่ก็จัดไปเลยเม็ดเดียว ถ้า FC มีตัวไหนเด็ดๆ ก็มาจับคู่กับ 6 ท้ายได้เลย บอมเปลืองเงินดีเนาะเอาตามนี้ก็แล้วกัน
ถ้าปูว่าทำทามาทามาเก่าหามาแซว
เนาะหามาเก่ากับหามใส่ออก
อ่า ปู
ผู้หวานมาดู
ตามที่ผู้มัก แต่ว่าปูจับให้เท่านี้ เอาสำหรับคลิปนี้เดือดสกาวกับเพชรพระรวยก็จะขอตัวลาไปก่อน เอาไว้พบไว้พอกันไหมในเลขชุดสามตัวบนมาครบ
มาครบบน
ค่อยมาติดตามอีกทีหนึ่งสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ
อ่ะกราบนมัสการครับผม
เอออย่าเริ่มพรโชคดี
เอาล่าไปพร้อมกับ
ไป
เดียนสกาวเนาะพี่น้องเนาะก็จะเริ่มฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม คลิปหน้าพอกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
โอ้เหล็กปูเป็นตึกเขาเลยว่าสี่